สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รัก เจอกันวันนี้ก็เสร็จจากธุรกิจการงานมาออกจากโรงพยาบาลมาก็ทำภารกิจหลายอย่างก็เลยกลางคืนก็เลยจัดเพราะพรุ่งนี้จะต้องไปเยี่ยมผู้ป่วยต่างจังหวัดต้องออกตั้งแต่ตี 4:30เนาะเพราะว่าเขาจะผ่าตัดต้องรีบ เพราะว่าประมาณสักก่อนเที่ยงสักเล็กน้อย ก็จะมีการผ่าตัดกันอาจารย์ก็จะได้เดินทางทีนี้ก็วันนี้ก็เลยมาให้หวยพี่น้องหวยวิ่งนะคะหวยวิ่งบนเนาะวันนั้นให้วิ่งล่างไปแล้วพี่น้องก็ขอกันมา ขอให้ด่วนหน่อยอาจารย์ว่างั้นอ้าวจัดด่วนเลย เลขก็ไม่หนีจากต่างจากกันตรงไหนนะคะกับล่างเนาะเด่นเหมือนกันเลยคล้ายกันนะคะแล้วก็ใครอยากที่ถามราคากาแฟมาเนาะราคากาแฟเหมือนเดิมเลยนะคะ290เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนไม่เพี้ยนไปจากไหนเลยมี 10 ซองนะคะ พี่น้องอยากจะได้กาแฟเป็นโกโก้ก็มีเนาะทั้งโกโก้ทั้งชานะคะ กาแฟนี้ทำจากผลไม้เนาะทำจากผลไม้พี่น้องเดี๋ยวคุยว่าเข้าเรื่องหวยแล้วบอกพี่น้องเรื่องกาแฟก่อนนะเพราะพี่น้องโทรมาเรื่องกาแฟ อันนี้กาแฟเนี่ยมันจะเป็นจากทำจากผลไม้30กว่าชนิดอ่ะตอนแรกมัน29นะ เพิ่มขึ้นมาอีกคือเป็นกาแฟลดความอ้วนสกัดไขมันเนาะอันนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ตัวชา ลิ้นชาอะไรนะคะ เพราะว่าไม่มีตัวยาอะไรเลยนะ เป็นกาแฟผลไม้ล้วนๆพี่น้องนะ100 โลขึ้นไปนะ100 โลขึ้นไป คุยกัน100 โลขึ้นไป ท่านที่ได้น้ำหนักเกินนะเดินปวดแข้งปวดขา อันนี้ดีมากๆนะคะ อาจารย์ทานอยู่ทุกวัน ก่อนตื่นเช้ามาจะต้องพอทานน้ำเสร็จก็จะต้องทานกาแฟ เป็นคนติดกาแฟ แล้วก็ได้ตรงนี้มาก็พอพุงหายเอวองมาหน่อย ใส่เสื้อผ้าสบายมากนะคะ อันนี้ดีมากๆ รสชาติกำลังดี ไม่หวานมาก ไม่จืดมากไม่อะไร เพราะว่ามันไม่มีน้ำตาลนะคะมันทำจากหญ้าหวานเนาะอันนี้ก็บอกอยู่แล้วก็ทุกคนติดใจสั่งกันทีละ10กล่อง10กล่อง10กล่องไม่คิดค่าส่งนะ ให้เลยฟรีไปเลยได้กำไรน้อยหน่อยไม่เป็นไร10กล่อง แต่ว่า6กล่อง5กล่องต่ำลงมาต้องช่วยอาจารย์หน่อย เพราะว่าเขาคิด60 80อะไรเนี่ย ค่าส่งมันสูงเกินก็คิดมาบวกมาเกินมั่งก็ได้ไม่เป็นไรตามนั้นเนาะแล้วก็ได้สุขภาพดีนะคะ ส่วนกาแฟส่วน กะปิยังเหมือนเดิมกะปินะกระปุกละครึ่งกิโลนะคะพี่น้องกระปุกละครึ่งกิโลแล้วก็อย่างหวานจิ้มมะม่วงมะดันมายมมะขามอะไรได้หมดนะอร่อยมากๆอันนี้เป็นกุ้งอยู่ข้างในเนาะเป็นกุ้งเป็นเคยอร่อยมากตำน้ำพริกก็อร่อยพี่น้องอาจารย์ไม่เคยธรรมดาก็ว่า เอามาจิ้มอย่างเดียวที่ไหนได้วันนั้นเขาตำน้ำพริกให้ทานโอ้โหสุดเลยแถมได้เคี้ยวกุ้งอีกต่างหาก อร่อยมากๆนะคะ อ่ะแล้วก็ กี่นาทีแล้ว3 นาที พี่น้องแคปได้เลยนะพี่น้องจะสั่งของสั่งอะไรเนี่ยตรงนี้เท่านั้นนะคะพี่น้อง ถ้าไม่แคปคุยกันไม่รู้เรื่องต้องเข้าบ้านเขียวเข้าไลน์ส่งที่อยู่ส่งอะไรต่ออะไรกันแล้วก็จะได้ส่งของให้นะคะ ส่งก็ รู้สึกจะเป็นวันเดียวนะรุ่งเช้าอีกวันก็ถึงแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ง่ายมากนะคะเบอร์อาจารย์มีเบอร์เดียวนะอย่าเชื่อมิจฉาชีพเด็ดขาดว่าจะมาจากอันไหนอันไหน แล้วเบอร์โทรตรงนี้นะคะ แคปไว้นะคะต้องการอะไรก็ทักมาอยากเข้าสมาชิก VIP ทักมา อยากได้สูตรกำลังวันทักมากำลังวันยังไม่ผิดนะ เข้าตลอดแล้วสูตรโต๊ดเนี่ยคืออย่างที่บอกสูตรโต๊ดเนี่ยอาจารย์ไม่ใช่ว่าเก่งแล้วเดาเอาอะไรเงี้ยไม่ใช่สูตรโต๊ดเนี่ยเล่นได้ตลอดชีพจนกว่ารัฐบาลจะเลิกเพราะพูดอย่างนี้เข้าล้านเปอร์เซ็นต์เพราะอะไร เลข9ตัวเนี่ย ทำครอบคลุมหมดเลย0 ถึง 9เนี่ยแล้วทำครอบคลุมออกมาเป็นสูตรสูตรละ36หาง36หางอะอย่าง100เราเล่น100ได้10,000เนาะ หมื่นได้แสนแสนได้ล้านประมาณนั้นเนาะอัน10,000เนี่ยเราได้ละ10,000เราลงทุนไป 2,000 กว่าบาทเราได้เยอะนะ ได้มาก แล้วแต่นะท่านจะเล่นแบบไหนก็ได้แล้วก็เอาไปไว้ทำ3ตัวรางวัลที่1เนาะอันนั้นก็ได้ แล้วก็ อยากได้กำลังวันอยากได้สูตรดับอะไรก็ว่ามาทักกันเข้ามาอันนี้ก็ บอกว่าให้วางนานหน่อยว่างั้น เพราะว่าแคปไม่ทัน อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15อ่ะนี่ก็ได้แล้วเนาะ หลักร้อยก็อย่างที่บอกนะคะหลักร้อยเนี่ยใครซื้อลอตเตอรี่อย่าลืมเอาไปไว้หัวไว้หลักร้อย3ตัวหน้า3ตัวท้ายให้อยู่หลักร้อยพี่น้องจะรวยไม่รู้เรื่องดีไม่ดีเข้ารางวัลที่1อีกต่างหากนะคะอันนี้ ประสบมากันทุกงวดได้กันทุกงวดไม่เคยผิดเลยไม่เคยพลาดเลยได้ที่แล้วก็ได้โอ้เอามาให้อาจารย์ดูปึกใหญ่มากนะ แผ่นละ 4,000 นะลอตเตอรี่อ่ะ แล้วได้อ่ะ ได้ทั้ง3หน้า3ท้ายอะไรเนี่ย พี่น้องอ่ะ วิ่งแคปได้เลยนะ ชอบตัวไหนก็จัดไป มีอยู่ 6-7 ตัวเนี่ยประมาณนี้แหละ อันนี้ก็เด่นตรงนี้ที่อาจารย์ชอบไม่ชอบชอบตัวไหนก็จัดไปแล้วแต่จะพิจารณา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำอย่างที่อาจารย์มั่นใจบนค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10รู้สึกจะเหมือนกันตัวหนึ่งคือ0นะคะนอกนั้นก็จะไม่เหมือนกันเนาะใครชอบยังไงก็จัดไป แล้วก็สูตรบนแก้ให้เรียบร้อยนะคะอันไหนผิดอาจารย์แก้ให้เรียบร้อยหมดแล้วอันไหนที่ท่านที่ไม่ชอบทำไม่ถูกมีอะไรที่มันผิดมันเพี้ยนแจ้งมาได้เดี๋ยวอาจารย์แก้ไขให้นะคะอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15สูตรล่างนะคะ สูตรล่างก็สวยนะรอบนี้ แก้ให้เรียบร้อยนะคะตรงนี้ที่อาจารย์บวกผิดไปไปมองผิดไปมองเป็นบนเป็นล่างอะไรเนี่ยอันนี้ทำพลาดเสร็จแล้วก็แก้ไขแล้วนะคะทุกสูตรเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะแล้วก็สูตรนี้เข้าตลอดเหมือนกันพี่น้องดูเอาเนาะเดี๋ยวอาจารย์ขยับกล้องหน่อยก็กลัวจะล้ม อ่ะพี่น้องดูเอานะว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ ตามนั้นนะคะวันนี้ก็ให้ทุกอย่างแล้วใครอยากเข้า VIP โทรมาโชคดีก็ได้คุยกับอาจารย์นะคะโทรมาอยากทานกาแฟอยากทานกาแฟลดความอ้วนก็เข้ามา กาแฟเนี่ยเป็นผลไม้นานาชนิดแล้วก็ทำจากหญ้าหวานปราศจากน้ำตาลแล้วก็ คอฟฟี่เมดนะไม่มีนะเขาจะทำจากผลไม้ล้วนๆคือทานไปแล้วแล้วคุมน้ำหนักเราด้วย เราโชคดีขนาดไหนตื่นเช้ามาแล้วเรา ไม่มีน้ำตาลแล้วก็ผ่านไปมื้อหนึ่งโชคดีแล้วไม่ต้องทานแป้งทานคอฟฟี่เมดทานน้ำตาลอะไรเข้าไปโชคดี เราก็ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่น้องถามเรื่องวิตามินซีเข้ามาเนาะวิตามินซีก็มีตั้งแต่150เม็ด100เม็ดแล้วก็60เม็ดเนาะพี่น้องอยากได้แบบไหนชุดใหญ่ชุดเล็กก็ว่าไป ขนาดในเซเว่นน่ะเป็น ไม่เอ่ย <laughs> ร้านสะดวกซื้อเนาะขอโทษที ก็จะมีเม็ดเข้ามาให้ไว้ให้เด็กเคี้ยวอ่ะคือแคลเซียมเอยวิตามินซีเอยก้อนหนึ่งเม็ดหนึ่งก็ตก10 บาท อันนี้เรา วิตามินซีล้วนๆเม็ดใหญ่ๆเลยพี่น้อง ทานเข้าไปแล้วก็ได้คอลลาเจนเต็มๆต่อร่างกายแล้วก็วิตามินดีนี่ก็จะได้แคลเซียม แล้วก็ได้วิตามินดีเป็นวิตามินเหลวเข้าสู่ร่างกายแบบว่าไม่ต้อง ไปใช้ เขาเรียกแป้ง ให้ไตคัดกรองออกมาอีกทีไม่ต้องลำบากขนาดนั้น คือซึมค่อยๆซึมเข้าร่างกายเลยเนาะ เอาวันนี้ก็8นาที57แล้วจะ9นาทีแล้วเดี๋ยวจะเข้าเพจไม่ได้ พี่น้องอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันไว้นะ จะได้หากันเจอเหมือนที่อย่างเดิม เห็นไหมคะพี่น้องได้เข้ามาบอกว่าอุ้ยอาจารย์หายเป็นปีเพิ่งจะหาเจอ แล้วก็มาเจออาจารย์รดาพาเติมบุญ เพราะว่าอาจารย์รดาชี้ทางรวยโดนแฮ็กไปเนาะอ่ะวันนี้ก็ขอจบแค่นี้ขอให้พี่น้องฝันดี สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ